มากันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมกับ ซิ่นหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ผืนนี้ลายดาวกระจายนะคะ ลายเล็กสีแดงอิฐยกสีกะปิค่ะ ซึ่งโดยรวมแล้วแดงไม่มากแดงไม่น้อยจนเกินไปค่ะ มองแล้วสวยสบายตาค่ะ ผ้าหมักโคลนจากจังหวัดสุโขทัยเป็นผ้าสามคนทอหนึ่งคนเย็บนะคะ หมายความว่าเป็นผ้าสามชิ้นต่อกันคือหัวซิ่นตัวซิ่นและเชิงค่ะ รับประกันว่าผ้าแบบนี้นะคะเป็นงานทอมือแท้แน่นอนค่ะ เนื้อผ้าสวยแตกต่างเรามาดูหัวซิ่นและตัวซิ่นกันค่ะ หัวซิ่นนะคะสีแดงนะคะ โทนเดียวกับ ด้ายยืนที่เป็นตัวซิ่นนะคะ ยกด้วยลายดาวกระจายสีชมพูกะปิแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดนะคะ รูปสัมผัสไม่มีสะดุดค่ะ รับประกันฝีมือคนทอซึ่งเนียบเฉียบและสวยงามมากๆค่ะ เราบุผ้ากาวภายในให้ท่านแล้วอย่างดีที่สุดเลย ท่านใดสนใจนะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นและมีผืนเดียวด้วยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะกับผ้าหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัย นุ่งสวยเย็นใจค่ะ มาดูที่เชิงค่ะ เชิงนะคะเป็นลายน้ำอ่าง ลักษณะของลายน้ำอ่างเป็นเหมือนนกสองตัวหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ ลายองค์ประกอบต่างๆ ตามอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเลยค่ะ ซึ่งใช้ด้ายเฉดเดียวกับตัวซิ่นแล้วก็หัวซิ่น ดังนั้นผืนนี้คุมโทนได้ดีมากๆค่ะ สนใจนะคะ ทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้ค่ะ ครูรินยินดีตอบทุกคำถามนะคะ กดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือค่ะ มีรายละเอียดมีหมายเลขโทรศัพท์ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ และก็ฝากติดตามผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ